ສະບາຍດີ ກັบมาพบมาพ้อข้าพเจ้าเป็นประจำเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับการวิเคราะห์บานแบบบ้านๆแบบนี้แต่ว่ามั่นใจได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าสำหรับมื้อวานนี้ถ้าว่าผู้ใดตามข้าพเจ้าก็คือสิอิ่มหนำสำราญเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าได้ให้ไปสามตัวก็คือลองลูตันทาวน์แล้วก็ต่อกาลาตาสลายแล้วก็ต่อยังบอยเนาะถือว่ากินเต็มเมื่อสามคู่คือลูตันทาวน์ชนะ หนึ่งศูนย์ อ่ากาลาตาสลายชนะ สามหนึ่ง และยังบอยชนะ ห้าศูนย์ ถือว่าถล่มทลายกินเต็มกินขาดเนาะอ่าเฮามาพบมาพ้อกันวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบเนาะก็เช่นเก่าเช่นเคยข้าพเจ้าจะเลือกเอาบานทีเด็ดหรือว่าบานคู่ที่ว่าเบิ่งแล้วเข้าตาที่สุดมาคัดสรรมาให้อ่าแฟนบานของเราได้ลุ้นได้แทงนำกันเนาะ อ่าเฮาบ่ซักซ้าเสียเวลาเฮาไปเบิ่งกันที่คู่ทำอิฐเลย คู่ทำอิฐข้าพเจ้าจิ้มไปที่ลีกของลาลิกาสเปนจะเป็นการพบกันระหว่างเอสปันยอนอันดับที่ยี่สิบหรือว่าเป็นอันดับสุดท้ายต้อนรับกันมายามของเซลตาบิโกอันดับที่ สิบเจ็ด ซึ่งว่าคู่นี้จะได้เตะกันในเวลา สองโมงศูนย์ศูนย์เนาะหรือว่าสองโมงกลางคืนอ่าบานคู่นี้หรือว่า บานคู่นี้หรือว่าบานลีกนี้จะเป็นการเตะนัดสุดท้ายนั่นเองเนาะหรือว่าไผตกชั้นไผได้แชมป์ก็จะได้ฮู้กันเลยถือว่าแชมป์มันฮู้แล้วเนาะถือว่าเป็นเรอัลมาดริดแชมป์มา อ่าเฮามาเบิ่ง อ่าทางเจ้าบ้านเนาะเจ้าบ้านเอสปันยอนอันดับที่ยี่สิบถือว่าตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหรือว่าจะไปเล่นในอ่าเซกุนดาในฤดูกาลหน้าว่าการเตะในมื้อแลงนี้เตะ บ่มีแรงจูงใจหยังแหละถือว่าเตะให้ครบตามโปรแกรมซื่อๆ แต่มาเบิ่งกันที่ทีมยามเซลตาบิโกเนาะเซลตาบิโกเป็นทีมอันดับที่ สิบเจ็ด มีแต้มห่างจากส่วนตกชั้นอยู่อ่าสองแต้มเนาะสองแต้มคือห่างจากอันดับที่ สิบแปด ก็คืออาราเวสอยู่หนึ่งแต้มนั่นเอง ซึ่งว่าบานคู่นี้ เซลตาบิโกบุกมาต่อ อ่าเครื่องหน่วยหลายขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้า เนาะน้ำเขียว และแรงจูงใจของเซลตาบิโกก็หลายกว่า คือมื้อแลงนี้ต้องการชนะเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่รอดในลีกสูงสุดของสเปนต่อไป ถ้าหากว่าเซลตาบิโกชนะเนาะ ต้องอ่าบ่จำเป็นต้องไปเบิ่งคู่ระหว่างอาราเวสกับเรอัลมาดริดแต่อย่างใด แต่ถ้าว่าเสมอเนาะเกิดเสมอขึ้นมา ต้องไปลุ้นเบิ่งคู่ระหว่างเรอัลมาดริดกับอาราเวสเนาะแต่ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเหลือเกินว่ามื้อแลงนี้เซลตาบิโกเฮ็ดได้เนาะเลยก็จะกิน อ่าเอสปันยอน หนึ่งศูนย์ มีอย่างเป็นอย่างน้อยเนาะข้าพเจ้าฟันธงเซลตาบิโกคู่นี้ อ่าเฮาไปเบิ่งคู่ที่สองว่าลีกที่สองข้าพเจ้าจิ้มไปที่ลีกของสวีเดนออสเวนคานเนาะคู่นี้จะได้เตะกันในเวลา เจ็ดโมงครึ่งเนาะถือว่าเตะหัวค่ำแน่หน่อยนึงเป็นการพบกันระหว่างเมาโมอันดับที่ห้าเปิดบ้านต้อนรับการมายามของคักมาอันดับที่ สิบสามเนาะ คู่นี้เรามาเบิ่งกันที่เจ้าบ้านเมาโมต่ออ่าหนึ่งลูกบวกสิบไหลมาเป็นอ่าลูกปอปอ ลบสิบเนาะถือว่าต่อแพงเอากันอยู่ ต่อแพงเอากันเนาะ <coughs> มาเบิ่งคักมาอันดับที่ สิบสาม ถือว่าอยู่ในอันดับกลางๆของตารางเนาะ ສຳລັບຄູ່ນີ້ຂ້າພະเจ้าคิดว่าเมาโมเป็นทีมที่ว่าต้องการหรือว่าเบียดในการ อ่าลุ้นตัวไปลิ้นบาน อ่ายุโรปในฤดูกาลหน้าข้าพเจ้าคิดว่า เอ่อต่อกล้าต่อแพงนะนี่แสดงว่าต้องมีดีเนาะต้องกล้ากินเนาะสังเกตเบิ่งบานสวีเดนแต่ละคู่ต่อกันนี้อันดับอ่าห่างกันหลายส่ำใดก็อย่าต่อกันบ่เกินครึ่งหน่วยเนาะแต่บานคู่นี้มีจุดสังเกตก็คือ เอ่อเมาโม่ก็บ่แม่นจ่าฝูงหรือว่าบ่แม่นอันดับหนึ่งอันดับสองแต่ว่าเป็นอันดับห้าแต่ว่าต่อค่อนข้างแพงฉะนั้นข้าพเจ้าเบิ่งแล้ว กล้าต่อหลายปานนี้ต้องมีดีที่จะกินเนาะกินขาดอีกเนาะข้าพเจ้าฟันธงเมาโม่สำหรับคู่นี้เอาเฮาเบิ่งคู่สุดท้ายในมื้อนี้ที่ข้าพเจ้าจะให้เนาะเฮาเบิ่งกันที่ลีกของ เอ่อตุรกีเนาะ คู่นี้จะได้เตะกันในเวลา หนึ่งโมงศูนย์ เป็นการพบกันระหว่างซีวาสปอร์อันดับที่สามเปิดบ้านต้อนรับการมายามของ อ่าเกรมจิบิลิจีอันดับที่สิบสามเนาะ อ่าสำหรับคู่นี้เจ้าบ้านซีวาสปอร์อันดับที่สามต่อเจ็ดสิบห้าไหลขึ้นเป็นเจ็ดสิบห้าบวกสิบเอ่อ ส่วนทีมยามบุกมาเป็นห้องทางด้านราคาเนาะ อ่าคู่นี้ครับเจ้าฟันธงง่ายๆคือเจ้าบ้านกินเนาะกิน อ่าอาจจะมีสอง สองเม็ดขึ้นไปอีกอาจจะมี สองศูนย์ หรือ สามหนึ่ง เป็นอย่างน้อยเนาะข้าพเจ้าเบิ่งตามราคาเลยคู่นี้ราคาแบบนี้เจ้าบ้านมักกินเนาะอ่าฟันธงซีวาสปอร์อ่าสำหรับสามคู่มื้อนี้ข้าพเจ้าฟันธงไปที่เซลตาบีโก เมาโมแล้วก็ซีวาสปอร์เนาะมื้ออื่นมาลุ้นกันว่าสิปังคือเมื่อวานนี้หรือบ่เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าให้สามคู่กินเต็มเงินเนาะอ่าเฮามาติดตามผลนำกันมื้ออื่นเด้อสำหรับมื้อนี้บาย